สวัสดีค่ะ สวัสดีวันเสาร์นะคะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างเอ่ย วันนี้พาดอกไม้สวยๆมาให้ชมนะคะ ก็คือเป็นกล้วยไม้พันธุ์ Phalaenopsis นะคะ ทุกคน หรือว่าบางคนเขาก็จะเรียกชื่อสั้นๆว่ากล้วยไม้ฟาเลนนะคะ เพื่อนๆ กล้วยไม้ฟาเลนของเรา เอ่อ พวกเนี้ย อายุมากเลยนะคะ อายุนานมากแล้ว ปลูกไว้หลายปีมากๆเลย ก็บางต้นก็ถึงสิบปีนะคะ บางต้นก็ประมาณเจ็ดปี แปดปี แต่ว่าน้อยสุดก็อยู่ที่ประมาณห้าปีนะคะ จะมีอยู่ด้วยกันตรงนี้ประมาณเจ็ดต้นด้วยกัน จะบอกว่ากล้วยไม้ฟาเลนนั้น เป็นกล้วยไม้ที่สามารถออกดอกได้นาน แล้วก็ออกดอกได้ทน สวัสดีค่ะป้าจ๋า <laughs> วันนี้พากล้วยไม้พันธุ์ฟาเลนมาให้ชมนะคะ เพราะว่าที่นี่น่าจะปลูกกล้วยไม้พันธุ์นี้ได้ดีกว่าพันธุ์อื่น เพราะว่าพันธุ์อื่นหรือพันธุ์แบบไทยอ่ะมันจะปลูกไม่ค่อยได้ ปลูกซื้อมาปลูกไม่นานเท่าไหร่มันก็เออมันก็ตายอะไรอย่างเงี้ย ไม่ <laughs> Hello good morning good morning เอ้ยเพื่อนคนนี้ต้องจดชื่อเขาไว้บ้างแล้วชอบลืม Good morning my friend how are you เมื่อวานเขาก็มาแต่ลืม สวยไหมคะป้าจ๋าสวยไม่พอนะคะป้าจ๋าเขาสามารถออกดอกได้นานมากๆเลย สวัสดีค่ะพี่นาน สวัสดีค่ะพี่นานขอบคุณนะคะ เขาสามารถออกดอกได้นานแล้วก็ออกดอกได้ทนมากเลยนะคะ นานถึงแบบประมาณสี่เดือนถึงหกเดือนเลยนะ พี่นานก็ทักทายป้าจ๋านะคะ ก็คืออันเนี้ยเขาออกดอกตั้งแต่เขาเริ่มแทงช่อดอกในช่วงเดือนพฤศจิกายน หลังจากนั้นเขาก็จะเริ่มบานในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะทุกคน ณ ตอนนี้เดือนพฤษภาก็จะใกล้จะสิ้นเดือนพฤษภาแล้วนะคะ เขาก็ยังคงบานอยู่เรื่อยๆนะคะพี่ๆ ก็ถือว่าเป็นดอกไม้ที่สามารถบานได้นานแล้วก็บานได้ทนนานถึง สี่ถึงหก เดือนนะไม่น่าเชื่อเนาะ สวัสดีจ้าน้องกรณ์วันนี้พี่เอากล้วยไม้พันธุ์ฟาเลนมาให้ชมนะคะ เป็นกล้วยไม้ที่พี่ปลูกเองเลย แล้วก็ก็ไม่ได้ดูแลอะไรมากมายสำหรับกล้วยไม้พันธุ์นี้แค่ สิ่งสำคัญก็แค่ตั้งเขาไว้ตรงที่เป็นขอบหน้าต่าง My friend Geekstar Shop thank you thank you so much for coming how are you โอ้ยหายไปนานเลยเพื่อนคนนี้ เราก็ไม่ค่อยได้ไลฟ์เท่าไหร่ด้วยไง ป้าจ๋าก็ทักทายกับน้องกรณ์นะคะ น้องกรณ์ป้าจ๋าทักทายกันนะคะ ไม่ไม่รู้ว่าที่ไทยมีกล้วยไม้พันธุ์นี้แล้วมีอยู่นะกล้วยไม้พันธุ์นี้แต่ว่า แต่ที่ไทยกล้วยไม้เยอะเนาะมีเป็นพันๆสายพันธุ์ชอบมากเลยกล้วยไม้ที่ไทยชอบมาก แต่ว่ามันปลูกไม่ได้ ที่นี่มันปลูกพันธุ์นั้นไม่ได้เลย ก็ได้แต่พันธุ์นี้แหละ พอให้ได้ชื่นชมดอกนะคะสำหรับกล้วยไม้พันธุ์นี้ก็จะมีหลายสีเหมือนกัน สีเหลืองก็มีนะคะ ใช่ใช่สวยงามมากเลยน้องกรณ์อันนี้สีม่วง สีม่วงก็แบบ นี่สีม่วง โอ้ยสวย เขาก็สามารถออกดอกได้อีกนะ เพราะว่ายังบานไม่หมดเลยนะคะทุกคนยังเป็นดอกตูมอยู่นะดู ยังมีดอกตูมอยู่ที่ปลายช่อดอกอีกนะคะ ซึ่งแต่ละช่อก็จะมีดอกหนึ่งสองสามสี่ห้าอู้เยอะมากเลย มีดอกเยอะมากเลย มีดอกโหยาวเลย เป็นพวงที่ยาวมาก สวยสวย <laughs> เออเป็นยังไงบ้างคะทุกคนวันเสาร์เป็นวันพักผ่อนของใครหลายๆคนนะคะสำหรับกล้วยไม้พันธุ์นี้ถ้าปลูกหนึ่งครั้งแล้วก็คืออยู่ได้นานหลายปีเลยนะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะคะ เพราะว่าเราปลูกเองเลยเอ่อการดูแลก็ไม่ได้ยากอะไรแค่สิ่งสำคัญก็คือตั้งตรงที่มีแสงแดดส่องถึงก็คือขอบหน้าต่างดีที่สุดเลย ไม่ต้องไปไหนเลย ไม่ต้องย้ายไม่ต้องอะไรเลย ก็อยู่ตั้งตรงนั้นแหละ แล้วก็ไม่ต้องไปขยับอะไรเขามากมาย รดน้ำนานๆทีเจอกัน เย้ my friend yes thank you very much <laughs> ก็คิดถึงเหมือนเดิมนะเพื่อน I miss you too อ่ะบอกอย่างนี้แล้วกัน <laughs> เขาก็ไม่ได้บอกคิดถึงเราหรอกแต่เราบอกคิดถึงเขาก่อนเลยรดน้ำอาทิตย์ละครั้งก็พอ บางครั้งเขาสามารถอยู่ได้ เป็นเดือนไม่รดก็สามารถอยู่ได้นะคะทุกคนสมมติว่าเราไปเที่ยวเงี้ยเราไม่อยู่บ้านสักสองอาทิตย์สามอาทิตย์เขาก็ไม่เป็นไรนะคะเขาแบบแข็งแรงทนทานมากเลยสำหรับกล้วยไม้พันธุ์นี้ <laughs> นานๆเจอกันที yes ก็ยังคิดถึงเหมือนเดิมนะคะ อาจจะพูดไม่ค่อยเก่งเหมือนแต่ก่อนนะ <laughs> ใครชอบสีอะไรบ้างเอ่ย ก็จะมีสีม่วง สำหรับดอกก็จะมีหลายสีนะคะทุกคน สีม่วงเข้ม สีชมพูอ่อน สีขาว สีเหลือง เลิฟสีชมกล้วยไม้สวยๆ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะพี่สามศูนย์สี่ Hair Color นะคะ ขอบคุณที่แวะเข้ามา ทักทายนะคะ ขอบคุณป้าจ๋าพาสุข ขอบคุณเอ่อ พี่น่านนครชาแนลนะคะ ขอบคุณน้องกรสาวชาวเกาะขอบคุณ my friend Click Star Shop นะคะ ขอบคุณ my friend อีสานทีไม่รู้อ่านชื่อเขาถูกหรือเปล่านะ <laughs> ก็ขอบคุณมากๆเลยทุกคน <laughs> ไม่มีอะไรพูดแล้ว ก็วิธีการดูแลนะคะสำหรับ Pia Pattaravade นะคะ ก็จะรดน้ำประมาณอาทิตย์ละครั้งนะคะ หรือบางทีก็สองอาทิตย์ก็เคยมีนะคะ เพราะว่าบางทีก็ลืมอะไรอย่างเงี้ย หลังจากนั้นเราก็จะมีการทำความสะอาดใบบ้าง โดยใบนะก็เราก็จะใช้ น้ำมะนาวสามหยดนะคะ ผสมกับน้ำ จากนั้นก็ใช้สำลีชุบๆ แล้วก็เช็ดใบให้สะอาดนะคะ เพราะว่าบางทีตั้งไว้นานๆ ฝุ่นมันก็อาจจะเกาะนะคะทุกคน เราก็จะทำแบบนี้เรื่อยๆนะคะ จะจะบอกว่าทำเดือนละครั้งมันก็ไม่ใช่ เพราะว่าทำทำไม่บ่อยขนาดนั้น ก็ไม่มีอะไรพอถึงฤดูกาลที่เขาจะออกดอก เขาก็จะออกดอกของเขา แล้วก็เขาจะอยู่ได้นานมาก มากๆเลย อันนี้คือออกมาตั้งแต่ ปลายปีแล้วนะคะทุกคน แต่ว่าปลายปีนี้คือจะแทงเป็นแบบยอดๆออกมาก่อนเนาะ แทงออกเป็นยอดก่อน หลังจากนั้นเขาก็จะเริ่มบานในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะทุกคน แล้วก็จะทยอยบานเรื่อยๆ ทีละกลีบ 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 จนถึงตอนนี้เขาก็ยังบานอยู่ แล้วก็คิดว่าน่าจะบานไปจนถึงเดือนกรกฎาคมเลยนะคะทุกคน นี่เลยคือความความสวยงามของดอกกล้วยไม้พันธุ์ฟาเลน Phalaenopsis นะคะ หรือว่าฟาเลนนั่นเอง uh, my friend เขาบอกว่ายินดีมากที่ได้พบคุณ me too me too ก็พี่นานก็ทักทายคุณสามศูนย์สี่ Hair Color นะคะ พี่ Hair Color ขอบคุณมากๆค่ะ โอเคทุกคนหมดเรื่องพูดแล้ว <laughs> ก็ก็ขอบคุณพี่แฮร์สามศูนย์สี่ Color นะคะเอ้ยพี่สามศูนย์สี่ Hair Color นะคะ ขอบคุณพี่น่านนครชาแนลขอบคุณป้าจ๋าพาสุขอบคุณน้องกรสาวชาวเกาะนะ ขอบคุณ my friend Click Star Shop แล้วก็ขอบคุณ my friend อีสานทีนะคะ ก็วันนี้ก็มาทักทายแค่นี้แหละ พูดตะกุกตะกักไปบ้างก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ตอนนี้ Pia Pattaravade ก็ยังแบบ ยังตะกุกตะกักอยู่ก็ขอโทษเพื่อนๆพี่ๆด้วยนะ เดี๋ยวมาพบเจอกันใหม่นะคะทุกคนสำหรับวันนี้ก็ต้องขอ ขอโบกมือบายขอขอลงไลฟ์ก่อนนะโบกมือบายบายได้เลย My friend Krista Shop see you next time Thank you very much for coming today Thank you <laughs> Have a nice day ขอบคุณทุกคนนะคะโบกมือบายบายได้ค่ะ ขอบพระคุณมาก ๆ ค่ะ เจอกันใหม่วันหลังนะคะ วันนี้แค่นี้ก่อนนะ บ๊ายบายโบกมือบายบายแล้ว พี่นานขอบคุณค่ะ โบกมือบายบายได้นะจ้า ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงในวันหยุดสุดสัปดาห์นะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ให้สมหวังนะคะ บ๊ายบาย ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ